น้ำหนักขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาแล้วฮะตูดกระดกครับผม ตูดกระดกครับตอนนี้ กี่ตันแล้วหกตันแล้วครับขึ้นที่หกตันแล้ว ก้อนนี้หกตันหกตันห้านะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ครับผมเป็นงานยกหินใหญ่ฮะยกใส่โลเบสนะฮะ ดูก้อนแรกผ่านไปแล้วครับนี่ก้อนที่สองเดี๋ยวยกก่อนยกสอดโซ่ฮะ ก็เป็นหน้างานเราทำถนนกันนะฮะ ที่เกรดเดอร์เข้ามาติดกันวันนั้น นี่ก็เอาหิน เอาไปส่งให้ลูกค้าฮะเอาไปลูกค้าจะเอาไปเรียงนะฮะ จัดแต่งสวน ด้านบนพวกนี้ก็คือเป็นหินนะเหมือนเป็นฟอสซิลนะฮะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เหมือนเป็นเปลือกหอยหรือเป็นนะครับเนี่ย เนี่ย ใช่ไหม ใช่เปลือกหอยไหม เพื่อนๆใครทราบก็ช่วยบอกหน่อยนะมันคืออะไรนะฮะ แต่มันอยู่ที่สูงเลยนะตัวฮะ สูงเลย แต่ย้อนกลับไปพันปีหมื่นปีเราก็ไม่รู้ฮะที่นี่ไปไอเป็นน้ำเป็นห้วยเป็นทะเลใครไม่รู้ฮะเกิดไม่ทัน โอเคก็ไปดูงานเราต่อ ต้องระวังนะฮะผิดพลาดไม่ได้นะครับผมเป็นตันนะฮะก้อนหนึ่ง ทับกันเละครับผมไม่มีคำว่า <laughs> ถ้าทับขาทับมือไม่มีไม่มีคำว่าซนนะฮะ เละนะครับ ร้อยฝั่งนะโอ้โหก้อนนี้ใหญ่ครับผม <laughs> อลังการเลยก้อนนี้ อย่ามุดเข้าไปใต้หินนะถึงเราจะมั่นใจรถเราก็ตามนะฮะ สอดสอดเบียงเบียงเอา ใหญ่เกินนะนี่โคตรใหญ่เลยนะก้อนเนี้ย มันไม่หนามันบางแต่มันกว้างนะฮะหน้ามันกว้าง ที่เราไม่ตักเลยเราเราไม่อยากให้หินมันแตกนะฮะ ก้อนใหญ่ก็ใส่โรเบตไปแล้วก็เดี๋ยวก็หน้างานมีโกเบครับโกเบอยู่หน้างานคอยยกลงนะฮะ โกเบอยู่หน้างานคอยยกลง ส่วนพวกหินก้อนเล็กๆนะที่มันพอไปเอาไปได้เลยที่มันเป็นทรงที่เอาไปจัดแต่งได้เลยก็ใส่สิบล้อฮะเทลงได้เลยนะฮะ แต่พวกนี้มันมันต้องยกลงมันส่วนที่ผมว่ามันมีเรื่องของพวกเหมือนจะเป็น ฟอสซิลหรือเปล่าหอยเปลือกหอยอะไรพวกนั้นนะครับ มันเอาไปแต่งตกแต่งได้นะแล้วก็ทรงมันก็ใช้ได้นะเอาไปทำเป็นน้ำตกน้ำตกอะไรก็ได้นะจัดเรียงเป็นชั้นๆ เดี๋ยวร้อยโซ่เรามายกกัน นี่อยากรู้ว่าก้อนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะเรามาเปิด payload ชั่งน้ำหนักกันดู อันนี้ศูนย์ศูนย์นะ เดี๋ยวรู้เรื่องก้อนนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง พี่ยศว่าไหวไหม ไหวไหม เดี๋ยวลงเลยลงก่อนเพื่อความปลอดภัยลงก่อน เฮ้ยไม่ลงเลย อายศพี่ลองดูเลย ลองขอมาลองยกดูฮะ เอาซี่ไหนเอาซี่ไหนสองซี่ ซี่เดียวเหรอไม่ไหวเหรอ
ที่หมุนไม่ได้
ขึ้นมาแค่บุ้งกี่นะพี่เด้อเล็บอยู่ที่เดิมนะ น้ำหนักขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาแล้วฮะตูดกระดกครับผม ตูดกระดกครับตอนนี้ กี่ตันแล้วหกตันแล้วครับขึ้นที่หกตันแล้ว ก้อนนี้หกตันหกตันห้านะ ยกขึ้นมาแล้วนะครับก้อนนี้ หกตัน สามร้อยนะหกตันสามร้อยก้อนเนี้ย ยา โคตรใหญ่เลยพี่ โอ้เน็กเจนยกเฉยเลยนะ แท็กไม่มีดิ้นเลยนะ แต่พอเข้ามาใกล้ตัวแล้วไม่มีดิ้นเลยเอาไว้สรุปที่เนี่ยพอยกชั่งเป็นเสร็จก็อยู่ที่ หกจุดสี่เก้า นะหกตันครึ่งนะก้อนนี้ หกตันครึ่งนะฮะ โอ้ โหนี่เสี่ยงนะยกใกล้ตัวนะ ดูน้ำหนัก หกตันครึ่ง เน็กเจนยกนี่แท็กไม่มีขยับเลยนะฮะตูดเติดไม่มีดิ้นเลย ความแรง เย้แต่ต้องวางให้ได้สมมาตรนะไม่สมมาตรรถเอียงนะครับ เรียบร้อย สุดยอดเน็กเจได้สุดยอดจริงๆ ถ้าหน้างานโกเบอยู่จะได้ไหมเนี่ย ต้องมาดูต้องไปดูกันรอเดี๋ยวเราต้องรอดู มาก้อนต่อไปก้อนนี้ไม่ใหญ่ครับเล็กๆตักได้ไม่ต้องยก ก้อนนี้ก็น่าจะตันกว่าแค่นั้นตันสองตันแค่นั้นเต็มที่แล้ว สบายๆฮะ หกตันครึ่งยังสอยมาแล้วเมื่อกี้ ใครถามหาเจ้าคุณปู่เนี่ยวันนี้มาแล้วนะครับ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวพอไปถึงหน้างานก็ต้องยกทุกก้อนครับให้โกเบยกทุกก้อนเลยเพราะมันตักไม่ได้มันล้วงไม่ได้ครับก็ต้องยกเอาอย่างเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ต้องยกเอา นะครับ ไอ้ที่ตักใส่โรเบตก้อนวันนี้นี่คือใส่สิบล้อไม่ได้แล้วนะครับใส่กระบะไม่ได้แล้วนะฮะกว้างกว่ากระบะนะครับ ในรูปในกล้องวิดีโอเราอาจจะดูเหมือนจะเล็กนะฮะ ไม่เล็กนะครับหินพวกนี้ ใส่กระบะสิบล้อไม่ได้นะฮะ หกตันครึ่งลูกก้อนเมื่อกี้ฮะ อาการเพโลดคาดเคลื่อนเลยฮะ ผมให้เลยหกตันเอา ก้อนนั้นมีแน่นอนหกตันฮะ ให้คาดเคลื่อนเลยครึ่งตันจริงๆไม่ถึงหรอกฮะ โอ้โหหกตันนี่ next gen เนี่ยยกได้เลยนะครับ ดูจังหวะเอื้อมครั้งแรกเมื่อกี้นี่ไม่ไม่ได้ชิดตัวด้วยห่างตัวด้วยดึงเข้ามาได้เลย แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะครับ จริงๆงานแบบนี้รถเครนเหมาะที่สุดแล้วนะฮะ หาเหลี่ยมครับหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมให้ดีครับ ดูครับไม่มีดิ้นนะดูแท็กครับไม่มีดิ้น เฉพาะก้อนนี้ก็หนักกว่าดินในบุ้งกี่แน่นอนครับก้อนเนี้ยเท่าที่เห็นนะ สุดยอดฮะ Next Gen งานแบบนี้ก็ต้องเขาแล้ว Heavy Heavy นะฮะ ที่เหลือหน้างานก็เป็นอาจารย์เปียกแล้วครับผม อาจารย์เปียกกับ เอส เค สองร้อยนะ เอส เอ็ม นะฮะยกลงนะฮะ แต่ผม ลองเดาๆรุ่นเจ็ดน่าจะไม่ไหวแน่เลย <laughs> รุ่นเจ็ดน่าจะไม่ไหวเมื่อกี้พี่ยศบอกว่าเอ่อจะยศคนขับว่า เมื่อกี้ยังตื้อๆเน็กเจนนะตื้อๆเหมือนจะยกไม่ขึ้นนะฮะ ที่ยกใส่เมื่อกี้ไอ้ก้อนยักษ์เมื่อกี้เหมือนจะยกไม่ขึ้นแต่ก็ยังขึ้นอยู่นะเกือบไป เหมือนจะสุดพอดีนะหกตันครึ่ง เดินทางผมเดินทางไม่ไกลนะด้านหน้านี่เองนะฮะ เดี๋ยวก็ยกลงแล้วใกล้ๆ กำลังเหลือไหลฮะสามร้อยแปดสิบแรงม้าวิกเตอร์ ส่วนก้อนเล็กๆก็จะเป็นของสิบล้อฮะรถบรรทุกสิบล้อ เล็กไหมก็ไม่เล็กนะครับผม <laughs> แต่ทรงมันใส่กระบะได้ก็เอาใส่ไปก่อนฮะ ปุ่ม เปิดฝาท้ายเราวางง่ายครับ มันค่อยๆวางได้ครับ ดินรอง โอ้ยต้องใจเย็นเลยนะ วางแรงไม่ได้เลยนะครับ พื้นกระบะนี่แหกเลยนะ ต่อให้หนานะ หนาแค่ไหนก็แหกครับ หินขนาดใหญ่ขนาดนี้ คลิปนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ ต้องรอชมต่อกับคลิป เอส เค สองร้อยนะฮะ หน้างาน รอชมตอนต่อไปฮะ ถ้าไปทันนะ <laughs> ถ้าไม่ทันก็ไม่ดู แต่อย่ามาเล่าให้ฟังแล้วกัน แต่ถ้าเกิดทันไปก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูฮะ ตอน เอส เค สองร้อย ยกหินใหญ่นะฮะ โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณท่านที่รับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติม ช่องทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไพลิน ถ้าไปกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม เป็นพระคุณอย่างสูง เออ ส่วนเพื่อนท่านไหนอยากสนับสนุนเรานะ เรามีเสื้อทีมงานเราจัดจำหน่ายนะฮะ ลองเข้าไปดูแบบกันในเพจได้นะ สวยๆเลยนะฮะ ชอบไซส์ไหนก็กดจิ้มกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดู เอส เค กัน